เจ้าหน้าที่ระดับสูงของกระทรวงกลาโหมสหรัฐชี้ว่าจีนยังคงเป็นภัยคุกคามอันดับหนึ่งของสหรัฐนะครับ ในขณะที่รัสเซียตามหลังจีนอยู่ในประเด็นนี้ อีไล แรดเนอร์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสหรัฐฝ่ายกิจการความมั่นคงภูมิภาคอินโดแปซิฟิกได้ออกโรงเตือนในเรื่องนี้นะครับ ระหว่างการขึ้นให้ข้อมูลต่อคณะกรรมาธิการสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐว่าด้วยประเด็นท้าทายด้านความมั่นคงในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกเมื่อวันพุธ โดยในแถลงการเปิดการให้ข้อมูลของแรดเนอร์ที่ วี โอ เอ ได้รับระบุว่าจีนยังเดินหน้าท้าทายที่ครอบคลุมและร้ายแรงที่สุดนะครับต่อความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐ และยังบอกด้วยว่าจีนยังเป็นประเทศเดียวที่มีเจตจำนงและศักยภาพที่เพิ่มขึ้นในการสร้างอิทธิพลในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกแทนที่อเมริกา แรดเนอร์เสริมว่าจีนกำลังเดินหน้าตามเป้าหมายด้วยกิจกรรมที่ก้าวร้าวมากขึ้นในช่องแคบไต้หวัน ทะเลจีนใต้ และทะเลจีนตะวันออก รวมไปถึงเส้นแบ่งเขตควบคุมตามความเป็นจริงกับอินเดียและอีกมากมายนะครับ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสหรัฐ ผู้นี้ได้เน้นถึงภัยคุกคามที่เพิ่มขึ้นจากรัฐบาลกรุงปักกิ่ง เพราะเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว เขาได้กล่าวถึงกิจกรรมทางทหารของจีนในรูปแบบที่เรียกว่าเป็นพฤติกรรมเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นอย่างมากในทะเลจีนตะวันออกและทะเลจีนใต้ และได้เตือนว่าผู้นำจีนกำลังเปลี่ยนแปลงกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนให้กลายเป็นเครื่องมือของการบีบบังคับขู่เข็นนะครับ ในขณะที่รายงานประจำปีของเพนตากอนชี้ว่าจีนเพิ่มจำนวนหัวรบนิวเคลียร์รวดเร็วกว่าที่คาดไว้ระหว่างที่จีนกำลังสร้างระบบโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นสำหรับการขยายกองทัพนิวเคลียร์ ซึ่งจีนตอบโต้คำกล่าวหานั้นด้วยการกล่าวหาว่าสหรัฐตื่นตูมเกินไปนะครับ ก่อนหน้านี้ทางหน่วยข่าวกรองสหรัฐระบุว่าภัยคุกคามจากรัสเซียและจีนมีความเชื่อมโยงกันนะครับ และบอกด้วยว่าสงครามรัสเซียรุกรานยูเครนนั้นได้ช่วยเสริมสร้างความเป็นผู้นำของจีนอีกด้วยนะครับ